โครงสร้างตลาดรูปแบบใหม่จากสตาร์ทอัพด้านการเกษตรสำหรับกลุ่ม OTOP เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ร่วมมือกับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมพัฒนาชุมชน และกรมทรัพย์สินทางปัญญา พร้อมแล้วสำหรับแพลตฟอร์มใหม่ AgTech4OTOP เวทีแห่งโอกาสในการทำตลาดสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ท้องถิ่นในรูปแบบใหม่ บนแพลตฟอร์มของ AgTech Startup ที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตสินค้าการเกษตรไปสู่ผู้บริโภค ให้สามารถขยายผลและกระจายได้ในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากจุดเริ่มต้นการเฟ้นหาสุดยอดสตาร์ทอัพด้านการเกษตรทั้ง 10 ราย จากผู้สมัครทั่วประเทศ 156 ราย คัดสรรสินค้ากลุ่ม OTOP เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นจำนวน 50 ราย มาจาก 28 จังหวัด 39 ชนิดสินค้า ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการอย่างเข้มข้น ต่อยอดสู่การอบรมบ่มเพาะ พัฒนาศักยภาพธุรกิจ พัฒนานวัตกรรมการเกษตร หาแนวทางการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เพิ่มแนวทางการนำสินค้าเข้าสู่ตลาดในโลกธุรกิจปัจจุบัน บูรณาการความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างทั้งสองกลุ่ม ผ่านการเรียนรู้ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ จากกูรูและ mentor มืออาชีพกว่า 30 ผู้เชี่ยวชาญ โดยใช้เวลากว่า 300 ชั่วโมง ระดมแนวทางให้คำปรึกษาแนะนำผ่านการพัฒนาเรื่องราว จุดประเด็น สร้างคุณค่าและความสำคัญเชื่อมโยงกับท้องถิ่น พัฒนาสินค้า การสร้างแบรนด์ และการทดลองนำสินค้าเข้าสู่แพลตฟอร์มสตาร์ทอัพในรูปแบบต่างๆ วันนี้จากวิถีชีวิตใหม่ New Normal ถึงเวลาเข้าสู่โลกการค้าบทใหม่ที่ท้าทายกว่า AgTech4OTOP ปรากฏการณ์ใหม่ในวงการ AgTech Startup ที่จะติดปีกให้สินค้า OTOP เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นของไทย บินได้ไกลกว่าเดิม เพราะเราภูมิใจในภูมิปัญญาของไทย สินค้าเกษตรไทย ด้วยนวัตกรรมไทย เพื่อคนไทยทุกคน